ก็คือที่น้องบิ๊กมาคราวที่แล้วอีกอีก
โยง
wing นึง
เอาเหรอ
เออนี่อีก wing นึงของพี่ย่าเขา
มีพี่น้อง อันนี้คืออีกบิงหนึ่งใช่ไหมฮะ
อีก wing นึง
อีกวิงหนึ่งเราขึ้นข้างบนไหมคะ จะได้แบบว่ามีแสงหน่อย
ได้ครับ เดี๋ยววันนี้วันนี้เรียกเรียกมาทำอะไรครับ
ติดใจไง
คิดถึง
ให้กูทำไง
คิดถึงอยากได้ อยากได้แฟนแฟนคลับ
ติดใจมันคิดถึง
อ๋อ
น้องบิ๊กคิดถึงแฟนคลับน้องบิ๊ก
ข้อหาคิดถึงเหรอฮะ
ใช
ใช่แฟนๆน้อง
่
วันนี้คุณเป็นตรีมอะไรครับวันนี้วิเสื้อคุณสวยนะ
บิ๊กเขาก็ เป็นเป็นทีมเข้าค่ายเข้าค่ายไงเสื้อสวยว่าเอ
ใช่นี่ออโรราหันหลังหัน
เฮ้ย
อนี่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 บิ๊กดูดูดูเออ
หลังเร็วโชว์โชว์มาลิฟิเซนต์หน่อย
เอ้ย
อ่า
ถ้าแฟนๆของน้องบิ๊กใครเป็นสาวกดิสนีย์รอเลย
จริง
รอเลยใช่ไหมฮะ
รอเลยนะคะ
แล้วคุณพี่คุณพี่พายกระเป๋าแบบ
รอเลยค่ะ อันนี้
พาย
อันนี้เพิ่งมี messenger มาส่งค่ะขาตั้งกล้อง
<laughs> แรงมาก
ระวังตกบันไดนะคะน้องบิ๊ก
โอ้
บิ๊กขอบคุณที่มานะวันนี้มาอีก
มารอบสองนะรัก
เออมาแล้ว
เรามาล่าสุดตอนไหนพี่
สามเดือนที่แล้วมา
หรอ
สามไหมมีหรือหก
สามไหมน่าจะมากกว่านั้นปะมากกว่านั้นไหม
สามไหมพี่วันที่แล้ว
น่าจะ
มากกว่านั้นปะ
พี่ ไม่ได้มา
สามกว่ากว่า
อ่านไปฟัง
ขาตั้งกล้อง
อันนี้คือห้อง
ตอนที่แล้วพี่ไม่ได้มา
อืม
เข้ามา
ทำไมพี่ต้องมา
วู
วันนี้พี่พี่พี่ย่าสดใสนะ
้ จริงเหรอคะ
ทำอะไรมานี่
ไม่ได้ทำ
ทำไมสดใสจัง
วันนี้ใส่เสื้อดูเด็กมั้ง หรือเปล่าเกี่ยวปะอืม
อืมมันก็เลยส่งเหรอเสื้อส่งคน
มันก็เลยส่งเหรอ
เสื้อส่งคนไง
เสื้อส่งคน
ใช่ปะ
เสื้อส่งคน
จริงๆแล้วคนมันดูดีอยู่แล้วแต่ว่าพอเสื้อมันส่งมันก็เลยดูเด็กกว่าเดิม
ใช่เสื้อส่งคนคนส่งเสื้อ
เสียงปกติไหมครับทุกคน
ดีมาทุกคนน่ารักมา
เสียงดังดีบอเบนชัดแค่นี้
เสียงได้ยินไหมคะ
เสียงดังดีบอพูดอย่างนั้นนะเสียงดังดีบอ
ชัดไหมฮะ เสียงดังดีบอ
เสียงดังดีบอ
อื
อืม
ม
วาสันพูดสิวาสัน
วาซันวา
เออ วัส
อืม
ซันวาซัน
วัสน
วาสันอ่า
วัสน เรียกมาอีกแล้วชัดค่ะชัดค่ะโอเค
น่ารักอ่ะ
วันนี้คือเรียกมาเรามาอีกหลังหนึ่งนะครับตามหาทางขึ้นอยู่ประมาณชั่วโมงหนึ่ง กว่าจะหามาได้
ขนาด
แล้วบ้านพี่ย่าก็คือเป็นบ้านหมู่บ้านที่ต้องใช้สมองในการเข้ามาในหมู่บ้าน
ใช่ต้องมี
ไม่งั้นหลง
เพราะวงเวียนเยอะมาก
สมาธิ
จริงใช่
จริง
แล้วบ้านคุณคุณอยู่สุดท้ายของหมู่บ้านหรือเปล่าอยู่ท้ายๆไหมเขาเรียก
อืม ฮะหมายถึงว่าไปท้ายสุด
มันท้ายๆของจริงๆมันมันอันนี้มันจะแตกหลายๆซอยแล้วมันจะสามารถตรงไปได้อีก
อืม ถ้าคนไม่เคยมาก็ต้องใช้เวลาในการเดินทางเข้ามาอยู่นะ
แล้ว
บางคนก็จะหลง
แล้วถ้าไม่เคยมามาครั้งแรกแล้วคุยโทรศัพท์นะก็คือหลงเลย
อ๋อ
ใช่มาไม่ได้
วางสายปุ๊บอ้าวหน้าหมู่บ้านนี่นา
นี่ไงเริ่มต้นใหม่รปภ
อืม
อืม
หน้าเด็กทั้งสองนะครับช่วงนี้
ไม่น่าเด็กนะคะ
ก็คือนิดนึง
กลับมารอบนี้แปลกๆเนาะ
คุณ
ก็บิ๊กบิ๊กเด็กอ่ะแล้วพวกพี่จะเป็นป้าป้าได้ยังไง
หรอ
ใช่บิ๊กอะ
<laughs> วันนี้วันนี้ไฟดีนะ
บิ๊กเด็ก ไฟดีไหม
ไฟดีมาก
วันนั้นฝั่งนู้นจะมืดๆหน่อยวันนี้จะสว่างสวัยค่ะ
อืม อันนี้ของผมใช่ไหมครับ
เอ๊ะวันนั้นเราอยู่ฝั่งไหน
ก็อันไหนก็ได้ครับ
อ๋อวันนั้นจะแสง
เออ
ใช
จะผับบาร์หน่อย
เอาสีขาวก็ได้
่วันนั้นผับบาร์
อันนี้จะเป็นโรงเรียนอินเตอร์
ฟิลผับบาร์อืม
ใช่แล้ว
อ้าวเดี๋ยวขอตั้งกล้องก่อนนะครับทุกคน
นี่
ชึบมา เห็นครบกันทุกคนไหมฮะ
บิ๊กเพิ่งไปประเทศอะไรนะบาเรนเหรอ
บาเรนครับคอนเสิร์ต
ไป คอนเสิร์ตเป็นยังไงบ้างเล่าให้เราฟังหน่อย
ร้อนมากพี่เอาไม่เห็นพี่เลยอ่ะ
บ้านเมืองเขาเป็นยังไงบิ๊กเล่าให้ฟังหน่อย
เดี๋ยวนะ เราถอยหลังอีกนิดหนึ่ง
ถอยนิดนึงเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
อยู่ใกล้บิ๊กได้ไหมอ่ะแฟนคลับขอโทษนะตอนนิดนึง
ได้ ได้ครับ แต่อย่าสิงก็พอนะครับ
ไม่สิง
ผมพระอยู่ <laughs>
บิ๊กเล่าให้ฟังหน่อยสิบ้านเมืองเขาเป็นยังไงบาเรน
บ้านเมืองเขาเหรอพี่จริงๆแล้ว ถ้าพี่ไปเคยไปหรือยังโซนนั้น
ไม่เคยเลยไม่เคยสนไหน
ยังไม่เคยเลย
จริงดิ
บิ๊กเล่าหน่อย
ใช่
ไปแต่ไปแต่ยุโรปเหรอ
ยุโรป
ไปบ่อยอยู่
ไปมาแล้วอเมริกาออสเตรเลีย
อ่า อ่า ครับ
แต่
ครับ
ไม่เคยไปบาเลนบาเลนมันคือ
ไม่เคยโฉบบาเลน
บาเรนอยู่ใกล้ดูไบโอเคน่าจะได้มั้งพี่เออบาเรนอยู่ใกล้ดูไบ
อ๋อ ค่ะ
บาเรนอยู่ใกล้เขาเรียกว่าอะไรนะอยู่ใกล้ กาตาร์
กาตาร์
อือหือ
และบาเรนคือร้อนมาก
สุด
อืม
ร้อนแบบบ้านเราไหม
สงกรานต์บ้านเราคูณประมาณสักเจ็ดเท่า
เฮ้ย
จริง
ห้าสิบองศาเหรอ
ใช่พี่แล้วผมไปนะเอ๊ะมันมีคนไทยไหมวะคิดในใจ
แล้วมีไหม
โทรเรียกมา
ไม่ได้โทรสิคือคนไทยเขาอยู่ตรงนั้นอยู่แล้วเราไปคนเยอะมากเราก็ตกใจเฮ้ยทำไมคนมันเยอะจัง
ค่ะ
อืม
อืม
ไปเล่นคอนเสิร์ต
เขาทำงานที่นั่น
ทำงานที่นั่น
แล้วบิ๊กไปเล่นคอนเสิร์ต
คอนเสิร์ตครับ
เก่งอ่ะ
แล้วแล้วแล้วร้อนร้อนแล้วหนูเล่นคอนเสิร์ตแล้วมีแอร์มา มีแอร์
เล่นในฮอล
เล่นในห้อง
ใช่เขาเป็นประเทศเป็นเป็นเป็นประเทศแบบว่าอาหรับเนาะ
อืม
เราไปแล้วไปถ่ายรูปในโบสถ์นี้ก็ไม่ได้นะ
ได้มาไม่ได้
ไม่ได้ถ่ายรูปในโบสถ์ต้องอยู่อย่างนี้
ลวกมือ
ใช่
อืม
แล้วเราเราไปในวีซ่าทำงานเราก็แบบไม่ได้กดดันเรื่องการร้องเพลง
อืม
โดนจับเราก็ไม่กลัวหรอกพี่แต่เรากลัวอย่างเดียวคือ
จะเจอ
มันร้อนมาก
อืม
มันร้อนยังไงบิ๊กมันร้อนชื้นหรือร้อนแห้งหรือร้อน
แห้งไปเลย
อ๋อร้อนแบบมันแห้งจมูก
พี่เคยเดินผ่านไอ้ตู้ตู้แอร์ที่มันอยู่หลังบ้านเราปะที่เป็นลมแอร์มาน่ะ
เออ
อ่าอ่าอ่า
ร้อนๆอ่ะ
เออเออ
อ่าแบบ
อย่างนั้น
คอมเพรสเซอร์
มันเป็นอย่างนั้นเหรอ
ตลอดเวลา อย่างนั้นตลอดเวลาเลย
แสดงว่าลมที่พัดมาก็คือลมร้อน
ลม
ร้อนแห้ง
ลมร้อนผมกลับมาผมดำหมดนี่
งั้นรูขุมขนเราก็อ้ารูขุมขน
นี่ดำแล้วเหรอเนี่ย
ใช่ก็ดำนิดนึงอยู่นะ
เปิดอ้า
นี่คือดำแล้วเหรอขาวกว่าพี่อีก
ใช่ ก็ดำแล้วพี่
นี่ไม่ดำนะบิ๊ก
ไม่ไม่ดำจริงเหรอฮะ
ไม่ดำไม่ดำ
อืมเขาว่าไงบ้างทางบ้าน
เออทางบ้านเล่าสิเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่าน
มีร้อนแห้งด้วยพี่อ้น
ร้อนแห้งใช่ไหม
นี่ร้อนแห้ง
ร้อนแห้งกับซักแห้งเขาละอย่างนะฮะ
ร้อนแห้งเพราะว่าร้อนแห้งถ้าซักแห้งก็คือ
อืม
ไม่ใช่สิคนละเออคนละ
ไม่ใช่ใช่ละคนละเรื่องละคนละเรื่องละ
งงไปหมดแล้วเนี่ยดูสิ
อืม
พูดถึงความแห้ง
อันนี้ก็เห็นอยู่มั้งเห็นไหม
เห็นไหมไม่เห็นอ่ะ
เออ
ตัวมันเล็กเนาะ
ไม่เห็นตัวเองเออ
เดี๋ยวขอเปิดดูตรงนี้
ตัวมันเล็ก หรือว่าเราปัด
พี่ปัด ปัดออกเสียงให้เห็นกับคนก็ได้โอ๊ย
คุณคะ เราปัด เราปัด ไม่ไม่ปัดให้เห็นคนเดียวแล้วอ่านคอมเมนต์จากในนี้ก็ได้
ใช่ใช่ใช่เราเห็นในนี้
อ่านจากอันนี้
ตั้งนี่ก็ได้มั้งจะได้ไม่ต้องกลมเออ
แฟนๆมาครบยังคะแฟนๆน้องบิ๊กมาครบยังไหนรายงานตัวซี
ตั้งนี้มั้ง จริงๆแล้ว เมื่อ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 กลางวันก็แอบปวยๆอยู่ว่ามีคนเรียกตัวมาหา
ว่า
ค่ะ
เขาจะเรียกเราอีกไหมนะเขาเจอเราครั้งเดียว
เรียก
ก็นี่ไงก็เลยเชิญมาอีกรอบ
ครั้ง ไม่ครั้งล่าสุด ครั้งล่าสุดมาเอ๊ะเพิ่นจะคบเขาบอลนอกอีสานคือเขาจะอยากรู้จักเราอีกไหมนะเรามาวันนั้นเราเราเป็นยังไงบ้าง
น่ารัก
กลับไป
ดี
น่ารักทำคนส่งของ
อืมอย่าเหยียบเท้าสิฮะ
ทำทำคนส่งของแช่งเลยนะ ไม่ได้หลับได้นอนกันเลย
จริงเหรอ อ
เออ
ใช่
ืม
จริงน้องบิ๊ก
เอ้ยน้องน้องบิ๊กได้เจอเจอพี่เป๊กยัง
เจอแล้ว
เมื่อกี้เมื่อกี้หนูเจอยัง
ดาวติ๊กต็อกคนใหม่
ใช่ ไปสวัสดีแล้วครับเมื่อกี้นี้
เขาเป็นดาว ติ๊กต็อก ดวงใหม่ช่วงนี้คุณ
เฮ้ย
เอ
คุณพ่อ
เนี่ยเขา
อ
เนี่ยคุณไลฟ์สดใช่ป่ะแล้วคุณบอกคนดูเยอะจังเขาว่าตื่นเต้นทำไมเขาบอก
เออ ใช่วันนั้นเขาบอกว่า
ไม่เขาเข้าใจว่าสามหมื่นคนคือน้อย เพราะว่าเขาบอกคนตามเป็นแสนแล้วทำไมดูแค่สามหมื่น
โห
แล้วคุณพ่อตลกมากคนตามสามหมื่นก็บอกว่าได้กี่บาทแล้วได้กี่บาทบอกว่าไม่ใช่ว่าคนตามหนึ่งคนได้หนึ่งบาทไม่ใช่
แล้วสุดท้ายนางบอกว่าเออขอยืมตังค์คนดูได้ไหมคนละสองพัน
เออ คนละสองพัน
ขัดสน
แล้วเมื่อกี้เมื่อกี้คุยกับคุณพ่อมาถึงบอกว่าโหยพี่เป๊กดังแล้วมันคุยยากป่าววะเดี๋ยวหนูจะทำคงทำคลิปอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ถามพี่พี่เป๊กก็ถามพี่ว่าพี่มีงบเท่าไหร่
ครับ อืม อืม
พี่บอกว่ากำมาห้าพันวันนี้พี่ก็พี่เป๊กบอกว่าได้
อืม
ห้าพันพ่อก็โอเค
ง่ายนะ
บอกโหยพ่อก็ใจดี
แล้วคุณจะที่เอานะเดี๋ยวเขาจะเปลี่ยนใจก่อน
ก็จะจะรีบรวบแต่แต่แต่ครั้นี้ถ้าเราไลฟ์เสร็จแล้วลงไปพ่อน่าจะลิ้นลอยแล้ว
อ๋อน่าจะเข้ากล้องไม่ได้แล้ว
เขากองไม่ได้แล้วก็ห้าพันมัน
ไม่ตอนตอนนั้นเข้ากล้องได้
ใช่ไหมล่ะ
อ๋อ
แต่ว่าช่องอัดปิว
อืม ใช่ เพราะว่ามันจะมี
อ๋อเพราะรีโมทมันกดไม่ได้กดไม่ไปแล้วเนาะ
มันจะมีคำที่ เอ ไอ รับไม่ได้ เอ ไอ จะต้องเออ
อ๋อ
sensitive
กลัว
จ้า
ใช่ เอ ไอกลัวค่ะ
อืม
อืม
ใช่
นั่นแหละ
ก็ต้องทำนะครับต่อไปนี้คือคนดูเยอะกว่าคนอินฟลูเอนเซอร์อื่นแล้วนะต่อไปเนี้ย
สี่หมื่นนะ
อือ
ก็นะแล้วแต่อารมณ์นางแล้วแต่อารมณ์นาง
อนาคต ไม่อนาคตก็คงไม่ต้องเรียกผมมาแล้วก็ได
ถ้าอาพูดถึงว่าให้นั่งนะให้พ่อเป๊กนั่งนะขายกระท้อนยังรวยเลย
้เออ
จริง
<laughs>
ไม่แต่ว่าคือช่องอาจจะปลิวเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ไง
อ่า
ถ้ามีนางมานั่งอยู่อย่างนี้
อืม นี่แม่หน่อยนี่แฟนคลับบิ๊กเขาบอกว่า
เห็นพี่ว่าไม่เต็มพี่ว่าหยบมาอีกนิดนึงฮะ
ทำไมไม่แจ้งเตือนแล้วบอกว่านั่งเรียงกันเป็นนั่งบนสองแถวเลย
กด กดอันนี้หน่อยพี่น้องกดอันหัวใจเนี่ย
กดหัวใจเนี่ยกดหัวใจ
กดหัวใจ
นี่
หัวใจ
หน่อย
เราแบบว่าคอย
ค่ะ
ตอนนี้คนเท่าไหร่ฮะ
ดูไลฟ์น้องบิ๊กอยู่เจ็ดพันส
คนดูเจ็ดพันสามแล
โอ
ามโอ้
้ว
มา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 
เลยแฟนคลับน้องบิ๊กเลยอ่ะ
พี่นั่งเรียงกันเป็นขึ้นสองแถวเลยนะคะมันต้องอย่างนี้
อย่างนี้ใช่ไหมฮะอืม
อืม
ตามไปช่องพี่ยาด้วยก็ได้นะคะ
ใช่ช่องพี่อ้นด้วยนะ
ธัญญา underscore ลียานะคะ
อ้นสีหนึ่งพันก็รอได้
เป็นไงบ้างครับช่วงนี้
อ้นสีหนึ่งพันก็รออยู่
ตอนนี้มันอยู่ตลาดเลย
อืม
เล่ขายกันไปบ้านเล่น่
ใช
ใช่ค่ะ
ก็อยากให้ไปช่วยติดตามหน่อยพูดถึงอ่ะ
อืม
เออแฟนคลับน้องบิ๊กเยอะอ่ะเยอะจังเลย
ก็ TikTok มันไม่เหมือนช่วงแรกๆกับบิ๊ก
อะไรอ่ะพี่
ที่เล่นช่วงโควิดอ่ะขึ้นวันละหมื่นไม่ใช่ว่าโด่งดังหรืออะไรนะมันปล่อยไง
ทำไมอ่ะ โอ๊ย สมัยของช่วงหนึ่งอ่ะที่พี่ว่าเล่นอ่ะ เล่นเต้นเนาะ
เต้น
คุณก็ที่หนึ่งนะ
อ่ะอุลิกิตากาตินะเพลงตอนนั้นน่ะจำจำเพลง
เอ อ
TikTok นี้ดีได้ไหม
ยังไงอ่ะ
อุลิกิตากาติอุลิกิตากาตาอุลิกิตากาติหมื่นห้าภายในเจ็ดชั่วโมง
แล้ว แล้วตอนนี้ล่ะแบบเจ็ดชั่วโมง
เจ็ดคนเนี่ยอีกห้านาทีก็แทบจะไม่ได้แล้ว ต้องมาอาศัยช่องน้องบีก็แหละ
ก็ถึงบอกว่า
อืม
ตอนนั้นน่ะช่วง TikTok ขึ้นแบบช่วงโควิดเนาะ
หนูเล่นช่วงนั้นมา
ผมก็เล่นแต่ว่ายังไม่เล่นเยอะแต่ว่าเห็นของพี่โอนขึ้นตลอดทั้ง feed เลยยังอุ้ยอิจฉาจังขึ้นไปขึ้นเยอะจังวะ
อืม
แล้วพี่ย่าก็ยังไม่เล่นตอนนั้นพี่ย่ายังเต้นไม่เป็น
เล่นไม่เป็นไม่ตอนเนี้ยช่องที่ของพี่เองอ่ะพี่เอาช่องลูกมานะ
หรอ อืม
เออเอาช่องลูกเล่น
ลูกเพราะตอนนั้นแบบลูกอายุไม่ถึงแล้วนางก็เปิดช่องทุกมือถือของทุกคนพอ
อืมอืม
อืม
ตอนหลังอยากลองเล่นบ้างก็เลยเอาช่องลูกมาที่เขาไม่ได้
อืม อืม
แล้วทุกวันนี้บิ๊กจะจะจะเมาคุณแม่
ใช้
อะไร
ก็ขอเมาหน่อย
อะไร
ทุกวันนี้คุณแม่อยู่ในลักษณะนี้ตลอด
อะไรคะ
แบบไหน
ยังไงคะถ่ายตลอดอย่างนี้ยังไงคะ
อ๋อ
อ๋อ เป็นแบบ
เป็นคุณแม่โซเชียลเหรอ
คุณแม่โซเชียล
อืม
เราก็แบบอยากโด่งดังแบบน้องบิ๊กไ
โอ
ใช่บิ๊กทำไงอ่ะ
ง
้ยสาธุ
นิดก็แสนหน่อยก็แสนนะวิวอ่ะ
สมพรปากเด้อ อะไรนะ
นิดก็แสนหน่อยก็แสนวิว
ก็มันดราม่าตลอดมันก็ต้องมีบ้างแหละพี่
เราเราต้องทำดราม่าไงเนี่ยพูดสิแต่เราไม่ได้ทำนี่มันมันเกิดขึ้นอืม
เราไม่ได้ทำมันมาเองคือจริงๆแล้วเราเราขยับอะไรนิดนึงถ้าเราพูดนิดนึงใช่ไหม
อืม
แล้วเขาตัดออกไปแค่ส่วนที่เราพูด
เนี่ย
เออเขาก็ปั้นดราม่า
เขาก็ว่าเราแล้วใช่แต่เราต้องขอบคุณเขานะ
เออเพราะถ้าไม่ได้เขา
ที่เขาไป เราก็ไม่มี
<laughs> แต่ว่าตัดครบๆก็ก็ดีหน่อยเพราะเดี๋ยวดราม่าบ่อยๆมันก็เนาะเราเหนื่อยไง
<laughs> ใช่ ช่วงนี้ไม่ไม่ค่อยสนใจเรื่องนั้นมากครับก็ทำงานแล้วก็เน้นเรื่องวงดนตรีที่เรากำลังทำอยู่
อืม
เออหนูขอนขอนแก่นหนูเป็นไง
อุ้ยดีพี่
ทำไมทำไมต้องพูดใส่พี่อย่างเงี้ย
เอา
<laughs> ก็พูดกับพี่ดีๆสิ <laughs> ดีพี่
เออไม่มันก็
<laughs> มันเป็นยังไงเป็นไง
happy ครับ
happy
ไม่ค่อยได้อยู่บ้านช่วงนี้ผมไปไปคอนเสิร์ตแล้วก็
อืม
คอนเสิร์ตเยอะเลยใช่ไหม
ใช่ช่วงนี้ก็ทำงานด้วยไม่ได้โฟกัสอะไรโฟกัสแต่ทำงานอย่างเดียว
อืม อืม
น้องบิ๊ก
ในวัยยี่สิบห้าครับ
อย่าว่างูนงี้เลยนะ
อะไรอ่ะพี่
หนูขึ้นไปร้องเพลงแถวอำเภอน้ำหนาวหน่อยได้ไหม
ทำไมอ่ะ
จังหวัดเพชรบูรณ์น่ะ
อ๋อเขาตอนนี้เขาเป็นอะไรกันครับ
สามีพี่อยู่ตรงนั้น
เขาไม่ลงมาเลยเหรอ
ไม่สมมติว่าวันเกิดสามีพี่แล้วว่าอยากให้น้องบีกลับไปแซยิดได้ไหมเอาเลยแซยิดแล้วอีกถ้าสมมติแบบบิ๊กไปร้องเพลงให้พี่เบิร์ดเดย์ลุงเอหนึ่งเพลงอย่างเงี้ยเออแล้วลงเขาเลยอย่างเงี้ย
ได้
ได้ไหม
มันทำไมน้อยจังพี่
<laughs> ทำไมลองแค่เพลงเดียวกว่าจะ
ก็ไม่ไม่รบกวน
เดี๋ยว
ไปถึง
นาน
คุณคุณให้ผมไปแบบตั้งขึ้นเขา
อืม
ร้องเพลงเดียว
ก็ไม่อยากจะรบกวนคุณ
อ๋อ
ได้ไหมมี
แต่ว่ารบกวนขึ้นเขาได้แต่ร้องเพลงเดียว
หรือเราจะลงไปหาเขาที่ขอนแก่นที่ลงละครเขาแล้วให้เขาร้องตรงนั้นแล้วเราขึ้นกลับมา
แล้วก็ พาลุงเอไปรับการรับฟังเพลงอย่างเงี้ยเหรอ
อืม
บิ๊กช่วยคิดหน่อยสิ
คน คนที่เกิดก็จะวีนนะ
เบียนก็
ลงเขาลงมาแล้วก็วีนอาจจะวีนว่าเออเอากูลงมาทำไมเนี่ยไกลขนาดนี้
แล้วกูหกสิบสองแล้ว
<laughs>
คนที่เกิดก็จะวีนชอบอ่ะ
อืม
ชอบการวีน
วีนวีนวีนอุ๊ยถ้าวีนเราต้องทำยังไง
วีน
ก็โกลวาล่าไง
ใช่ถ้าใครวีนต้องโกวาล่าเลยถูกต้อง
โอ้ยเขาสิ
อืม
ใช่ไหม
ใช่
ถ้า
ไม่เข้าลงนี้
ครับ
ถ้าใครเวียงวีนนะคะเราต้องโกวาล่าเลย
เลยอ่ะ
อ๋อเหตุผลที่คุณไม่วีนเหรอครับที่อารมณ์ดีใจดีพูดเพราะกับสามีตลอดเวลาเพราะอันนี้เหรอฮะ
นะคะ ใช่ค่ะอารมณ์ดีใจดี ใช่ค่ะ แต่บางวันก็บางวันอยากวีนก็ไม่ต้องกินเพราะอยากวีนบ้าง
อ๋อ ถ้ากินปุ๊บก็คือ จาก
อารมณ์ด
มันจะปรั
อารมณ์ใส
ี
บมันจะปรับสมดุล
อ้าวจริง
ปรับ
ใช
ดิ
สมดุล่ร่างกายค่ะคุณผู้หญิงนะคะใครที่อายุสามสิบห้าขึ้นไป
อื ม อืม
แนะนำโกลวาล่าสองเม็ดนะคะคุณจะหลับสบายเอ้ยแต่ตัวเนี้ยหลับสบายมากน้องบิ๊ก
อืม อืมเราขึ้นก่อนไหมหรือยังไม่ขึ้น
ปักไหมหนู
หมายถึงปักไหมเออต้องปักตะกร้าใช่ไหมคะ
มันมันต้อง
ขอยืมมือใครปักหน่อยสิคะ
ปักตะกร้าหน่อยได้ไหมคะ
อ่ะพี่คนสวยที่ถือ iPad
อาจารย์ พี่คนสวยช่วยหน่อยเออ
สวยที่สุด
ช่วยปักตะกร้าเดี๋ยวเรามีตะกร้านะคะให้กับคุณผู้หญิงนะคะ
อ๋อเคล็ดลับอย่างนี้นี่เอง
นาน
ใช่ค่ะดูแล
ก็ว่าอยู่
ภายในของเรานะคะคุณผู้หญิงทั้งหลาย
อืมยังไงสิ
อะไร
ได้ยินเสียง
ชัดไหม
ได้ยินปะ
ปักสดปักสดปัก
ปักศพ
อ่า
สด
อ๋อไม่ปักตรงนั้น
พี่ปักเลย
ปักเลยค่ะ
ใช่
ไม่ปักหลัง
สำหรับแม่แม่นะคะแม่แม่แฟนแฟนแฟนคลับ
ใช่
เราปักหลังได้
บิ๊กส่วนใหญ่เป็นแม่
เป็น
ไหมอ่ะ
แม่ปะ
แม่แม่
ไม่ได้
ผมจะบอกไว้ว่า เอ ฟ ซี แฟนคลับผมนะ
อ๋อเพราะว่าชอบ
จะไม่ค่อยมีวัยรุ่น
อ่า
คือไอ influ ท่านอื่นอะไรอย่างเงี้ยอ่ะสมมติเพื่อนผมเนาะ
ค่ะ
ถ้าเป็นเหมือนเหมือนเบคแฮมสิงอะไรเงี้ยขอเนี่ยพูดถึงชื่อเขา
ชอบจังเลย
ค่ะ
เขาก็จะมี เอฟ ซี แบบว่าเป็นแบบวัยรุ่นอายุยี่สิบต้นๆสิบเจ็ดสิบแปด
อ่าฮะ
อืมอืมอืม
แต่ผมเอฟ ซี ผมคือ สี่สิบห้าสิบหก
ดี
เหมาะมาก
สิบ
เหมาะ
เหมาะมาก
สามสิบห้า up อะไรเงี้ย
ดีเลยเพราะคุยกับเรารู้เรื่องรุ่นเดียวกัน
แม่แม่เหมาะมากเมื่อวานเพิ่งเจอพี่ตั๊กกับพี่สุ
ใช่ เขาเพิ่งมีคอนเสิร์ต
อืม
พี่ตั๊ก
ไปนี่อืม
ใช่เขาเพิ่งมีคอนเสิร์ตแล้วทีเนี้ยก็สัมภาษณ์พี่ตั๊กกับพี่สุเรื่องอาการวัยทองของเขา
ครับ ครับ
อ่ะ
คือพี่ตั๊กอะวัยทองตั้งแต่สี่สิบ
ครับ
เริ่มอาการตั้งแต่เร็วมากส่วนพี่สุอะวัยทองตั้งแต่สี่สิบแปดแล้ว
เร็วมากเลยนะ อืม
อืม
อาการอะคือฟังพี่พี่เขาสองคนเล่าคือ
ครับ
มันทรมานมากนะอ้น
อืม
อืม
การที่จะวัยทองอะอย่างพี่สุอะบอกว่า
อืม
เหตุผลที่เขาเลิกกับสามีอะมันเพราะว่าตรงนั้นเขาล็อกเลย
ตรงบริเวณ
อ๋
มันล็อกเขาไป
นั้น
อ
หาหมอคือมันคืออาการล็อกของร่างกายแบบ
ล็อกแปลว่าไม่มีอะไรเข้าไปได้
ใช่
อ้าวบิ๊กไม่มีอะไรเข้าไปได้
ล็อกเลย เข้าไปไม่ได้จริง
และไอ้จะออกก็ออกไม่ได้
อ่ะมันมันติดแล้ว
มันล็อก
มันคืออาการติดล็อกเออเราฟังเขาแล้วแบบ
คนละล็อกพี่
เออ
เฮ้ยมันมีอาการแบบนี้ในโลกนี้ด้วยหรออะไรเงี้ยแล้วบอกว่าความแห้งอ่ะมันแบบ
อืม
มันแห้งจน จนไม่รู้จะอธิบายยังไงอ่ะ
เวลาจริงเวลาแห้งเจ็บจริงๆนะ
อืม
แม้แต่เดินน่ะก็ยังเจ็บ
อืม
ขี่จักรยานขี่มอเตอร์ไซค์นั่งมันจะเจ็บหมดเพราะฉะนั้นอันเนี้ยจะบรรเทา
อืม ใช่
อืม
อันนี้ทำให้แม่วันละสองเม็ดเท่านั้นการหลับคนที่หลับหลับตื่นตื่นนอนไม่สนิทนะคะตัวนี้ค่ะดีมากโกวาล่าสองเม็ดเพราะว่าฮอร์โมนเราอะในร่างกายอะผู้หญิงเรามันต้องการเอสโตรเจนแต่ว่าวันนั้นเพิ่งฟังคุณหมออธิบายว่าหลังสามสิบห้าไปอะเอสโตรเจนจะค่อยๆลดค่อยๆลด
อืม ตัวนี้ช่วยเลย ค่ะ อืม
เขาบอกว่าขี้หงุดหงิดด้วยค่ะตอนนี้เขา
เออ
ใช่
มีเข้ามา
นั่นแหละนั่นแหละ
พวกที่แบบขี้หงุดหงิดอ่าถ้าเกิดว่าใครมีปัญหาอะไรนะคะลองพิมพ์เข้ามาเลยเนี่ยบอกว่าอะไรนะแห้งแล้วก็เบื่อด้วยใช
ขี้หงุดหงิดด้วย โอ
มันไม่เฟี้ยวฟ้าวเนาะ
่
้
มันอาจบางทีเราอยากจะเป็นทาซานกันบ้างเป็นเจนกันบ้างป๊อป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 อย่างเงี้ย
ให้พี่อ้นเข้ากล้องหน่อยค่ะพี่อ้นหลุดค่ะ
พี่อ้นหลุด
อ๋อเหรอเหรอพี่อ้นกำลังอ่าน
แฟนคลับน้องบิ๊กบอกมา
ชิดซ้ายฮะพี่อ้นชิด
คอมเมนต์
ว่า
ซ้ายฮะโอเค
เนี่ยซ้อนกันเข้ามา
นี่นะใครที่แบบขี้หงุดหงิดเหวี่ยงวีนมนุษย์ป้านะคะ
คุณมะพร้าว
ครับ
คนที่นอนไม่หลับตัวนี้คือดีมากเพราะว่ามันจะ
อืม
อืม
มีฮอร์โมนที่มาจากธรรมชาติยิ่งตัว saffron น่ะมันคือตัวหญ้าฝรั่นที่มันเป็นตัวที่รับ trademark ค่ะ
ครับ
ตัวเนี้ยมันจะทำให้เราหลับดีมากคือปกติอะเมื่อก่อนเนี้ยเวลาที่พี่นอนใช่ป่ะพี่ก็จะแบบ
อืม
อืม
ชอบชอบตื่นกลางคืนเข้าห้องน้
อืมอืมอืม
นาที
ำแล้วล่าสุดเมื่อเมื่อคืนเนี้ย พี่แบบไม่ไม่เข้าห้องน้ำเลยแล้วตื่นมาเรารู้สึกปวดฉี่มาก
หลับยาว
อืม
มันหลับยาวแบบตื่นมาต้องรีบวิ่งเข้าห้องน้ำแบบเหมือนจะทนไม่ไหวมันจะฉี่รถที่นอนแล้วอะด้วยความที่มันหลับ
หลับยาวเหมือนเหมือนหลับอยู่ศาลาศาลาสอง
ถูก
ยาว
ยาวอย่างนั้นคงไม่เอาแล้วพี่คนละ
ยาว
ลึก <laughs> แล้วก็คือยาวถึงเช้า
ยาวคนละยาว
แต่น้องบีเท่าไหร่ยี่สิบห้า
เลย
ยี่สิบห้าครับ
โอ้ยน้องบิ๊กจะไม่มีความรู้สึกตรงนี้เลย
ไม่แต่ว่าผมก็บีแบบว่าแม่ผมก็อายุสี่สี่สิบเจ็ดแล้ว
เป็นมะ แม่เป็น
ฮะ
เกะ
ฮะ
แค่สี่สิบเจ็ด
อ้ายแม่บิ๊กอายุเท่าฉัน
ใช่ เอาจริงเหรอเอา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 
แล้วฉันไม่เป็นยายแล้วเหรอ
แม่ แม่อยู่สี่สิบเจ็ดเดี๋ยวนี้นะ
แม่นกก็คือแม่ผมชื่อนกเนาะคุณแม่สี่สิบเจ็ด
เฮ้ย อายุเท่าแม่นกถ้าพี่มีลูกก็คือเท่าบิ๊ก
ใช่ครับแม่ผมมีลูกตอนอายุประมาณยี่สิบนิด
ยี่สิบนิดๆพี่เพิ่งอะไรกับลุงเอเอง
ตายละ
ๆจริงดิ
เพิ่งโกวาล่ากัน
เพิ่งเพิ่งอะไรนะ
เพิ่งโกวาล่ากันเอง
อ๋อโกโบลา
เพิ่งโกรวล่า
แล้วเวลาเราเป็นวัยทองเนี่ยนะบิ๊กเราจะไม่ค่อยรู้ตัวลองถามคุณแม่
คุณแม่ไวทองยัง
นิดๆมา
จริงเหรอ
สุดๆวันหนึ่งแปดอารมณ์
เนี่ย
จริงป่ะนี่คือสี่สิบเจ็ดวัยทองแล้วเหรอ
ใช่
เออ
บะโอ้ย
นอนแล้วเหงื่อจะออกหลังหัวเปียกอย่างเงี้ยจะเป็น
พี่ ใช่
คือคนวัยทองอ่ะจะกลายเป็นมนุษย์ป้า
โอ้ย
อุ้ยตรง ตรงตรงตรงอยู่อืม
ใช่ไหม บางทีอารมณ์ขึ้นอารมณ์ลงเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องให้โกลวาล่าเป็นตัวช่วย
อืม
มันจะช่วยปรับสมดุลนะคะฮอร์โมนของผู้หญิง
อืม
มีกี่เมตรหนึ่งกล่อง
พูดเลย
หนึ่งกล่องมีสิบห้าเม็ดนะคะและโปรวันนี้นะคะเราซื้อหนึ่งกล่องนะคะจะได้สบู่พิงออร่า
โอ้ อ๋อ
สบู่พิงอุ้ย
หมายถึงว่าพี่จัดคู่เหรอ
ใช่จัดคู่นะคะในราคาสี่ร้อยเก้าสิบบาท
จัดคู่กัน
ครับ
นะคะ
อืม
พิงออร่าเนี่ยเวลาเราตีฟองออกมาจะเป็นอย่างนี้วิปของเขาคือเป็นอย่างนี้เลยนะคะมันจะนุ่มนิ่ม
ครับ อันนี้คือหมายว่าตอนที่เราตีฟองในน้ำใช่ไหมฮะ
ใช่ตีวิป
ใช่แล้วเรา
นี่คือฟองนาง
ใช่นี่คือ
วิ
เป็นวิป
ฟองนี่คือวิป
หอม
พี่หอม
เนี่ยล้างมือในนี้ได้นะคะ
น่ารัก
เนี่ยแล้วตัวสบู่ของเขานะคะจะเป็นเนื้อเจลลี่นี่
ขออนุญาตนะฮะ
เจลลี่แบร์เลย
เลย
เฮ้ย มันเอามันนิ่มนะ
มันนิ่มมันนุ่ม
คือถูตรงไหนตรงนั้นจะนุ่มเช่นศอกขาพับขาหนีบหรือว่าบริเวณแก้มก้นน่ะนะคะจริงๆแล้วจะพูดกันตรงๆแทรดเข้าไปตรงนั้นเลยแล้วก็
ครับ อืม อะไรนะฮะ
แทรดเข้าไป
ทรัด
หรือโปะโปะหน้างานเราก็ได้แล้วหน้างานเราเป็นนูนๆหรือเป็นเป็นรูปร่างแบนหรือยังไงก็โปะหน้างานไป
อืม ขายกี่บาทครับคำเมื่อกี้ขายกี่บาทลิขสิทธิ์ทรัด
แทรด <laughs> มีไหมภาษาอีสานแทรดมีไหม
ซื้อได้ไหม ไม่
อีสานมีภาษาแทรด
ไม่ไม่รู้ว่าแทรดคืออะไรอีสาน
ก็คือหมายความว่าแทรดเข้าไปให้มันให้มันผลุกเข้าไปในนั้นเอ
อ๋อ
บิ๊กบิ๊กเชื่อไหมถ้าบิ๊กพอกไว้เรื่อยๆนะมือบิ๊กจะขาวขึ้น
อ
เอ๊ะ
ใช่
วิห้ามพูดคำว่าขาวมันจะสว่าง
อ๋อ
เราพูดแล้วล่ะ
ขึ้น ใช่เพราะว่าลืม กันลืมตัว
I love you นะ
I love you TikTok เอ่อหลุดปากค่ะเพราะว่าตัวเนี้ยมันจะมีสบู่เอ้ยไม่ใช่ในสบู่มันจะมีตัวสเต็มเซลล์กุหลาบมีน้ำนมฮอกไกโดมีผงไข่มุกมีว่านหางจระเข้นะคะแล้วที่สำคัญ
เออ อืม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  ครับผม
อืม
เขาจะมีกรด lactic acid มันก็เลยสามารถใช้กับตรงนั้นได้ทั้งผู้ชาย
ใช่มัน
ก็คือ
ทั้งผู้หญิง
มันอ่อนนุ่ม
น้องๆหรอ น้อง
น้อง
น้องๆน้อง
น้อยน้องน้อยหรอ
ก็คือ
สาวน้องชาย
ด้วยความที่มันอ่อนนุ่มพี่ย่าบอกว่ามันใช้กับตรงนั้นได้พี่ทาหน้าด้วยเพราะตรงนั้นมันอ่อนนุ่มกว่าหน้าเราอีกนะบิ๊ก
ครับ
ถูก
แล้วถ้าเราโปะตรงนั้นนะคะใช้ใช้บ่อยๆครั้งเข้าเนี่ย อันนี้จะพูดให้เห็นภาพ
อืม
ถ้าเราเข้าโรงหนังมันมืดใช่ป่ะ ถ้าเราถอดเกงมามันจะวาวออกมาเลย
สว่าง
บิ๊ก
มันจะสว่างจริงเพื่อนพี่อ่ะเขามารีวิว
คุณ พี่อย่าพูดอย่างนี้นะ
ทำไม
ไม่พอขายนะ คุณอ้นทำให้แบบว่า สินค้าพอขายเกิดอะไรทำไงดีอะโรงงานอะ เห็นเป็นการพูดที่เห็นภาพและปลอดภัย
มันแทรดออกมาดิฉันแนะนำ เอฟ ซี ว่าเวลาตอนกลางคืนอ่ะ
อ่า
ขับรถผ่านตำรวจที่ให้เป่าอ่ะ
อืม
ขอให้ได้แทรดออกมาที่เราใช้ใช้ออลไว้แล้วอ่ะมันจะสว่างวาบแล้วก็ตำรวจแสบตาแล้วจะปล่อยเรา
อ่าฮะ
จริงมันสว่างจริงเพื่อนพี่อ่ะเขามา
ตายละ
พูดเลยเข้าใจไหม
รีวิวเขาบอกว่า
พรุ่งนี้โรงงานต้องผลิตเพิ่มนะครับ
อือหือ
เขาบอกว่าเธอเธอ
แทรด
แทรด
ของฉันมันสว่างขึ้น
จริงมี
สว่างขึ้นจะเปิดให้ดูแล้วก็เอ้ยอย่าพึ่งดีกว่าไหมเออ
ก็ไม่กล้าดูไงบิ๊กถึงแม้ว่าเราจะมีเหมือนกันแต่ว่าบางคนมันก็ layer บางคนมันก็ layer